เสียไป เอาอวยพรให้น้องจักบาทดู
ครับอ้ายก็ขอให้อีหล่านะครับ ผมเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานน้อยๆนี่นะครับสิเป็นคนดังในภายภาคหน้าต่อไปนะครับก็ขอให้อีหล่าประสบความสำเร็จในทุกหน้าที่การงาน เรียนหนังสือเก่งๆครับ
เอ๊ะ
เอาบ่
อ้าว
หลานคือบ่กอดไฟเนี่ย
อิหยังก่อ
หลานคือบ่กอดกัน
มันกุย
ยายสาอาบน้ำบ่จ้ะ
เออบ่ได้อาบตั้งแต่รถแห่แล้วกูอะไร
ยาก็ไม่ได้อาบน้ำเพื่อกันนี่
โอ้ย หนูก็คือกัน
เอาเฮ็ดหยังพี่น้องเพิ่นก็บ่ว่าดอกมื้อนี้มันเป็นมือมวนเนาะลูกเนาะมีหยังดอกรถแห่ก็เอาไม่เล่นฟรีหมอลำไก่เบิ่งฟรีเพิ่นบ่ยากดอกพี่น้อง
ค่ะ
เนาะครับเนาะเออนะครับ เอาแต่ว่ากะบัดนี้นะครับ เบิดเวลาของน้องๆแล้วให้น้องๆไปแต่งตัวนะครับ เพื่อมาขึ้นลำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาส่งเข้าสู่